นะครับเขาออกมาเตือนภัยครับกรมที่ดินบอกว่าช่วงนี้มีผู้ก่อเหตุอ้างเป็นเจ้าหน้าที่จากกรมที่ดินครับหลอกลวงเหยื่อให้กดลิงก์นะครับมีการถูกควบคุมมือถือหรือว่ารีโมท
อ่ะ อืม
นะครับแล้วก็ ดูดเงินนะครับล่าสุดผู้ก่อเหตุแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ครับแต่เพื่อเป็นการป้องกันครับกรมที่ดินเขามีการทำคลิปเตือนภัยลงสื่อออนไลน์หวังให้ประชาชนนั้นรู้เท่าทันเดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันครับ
นี่แกเดี๋ยวก่อนโทรศัพท์ฉันเข้าเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
โอเคโอเคโอเค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ท่านยังไม่ได้ชำระภาษีที่ดินประจำปี 2566 นะคะ
ฉันไม่เชื่อแกหรอก พวกคอเซ็นเตอร์
กรมที่ดินไม่โทรหา ไม่ขอ add ไลน์ไม่มีหน้าที่เก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง
ระวังมิจฉาชีพหลอกดูดเงินกันนะคะ
โอ้ดิฉันชอบคลิปนี้มากเลยอ่ะ
ครับ
ถ่ายที่เนี่ยศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
เออเนาะ ชวนน้องแป้งไปด้วยสิชวนน้องแป้งไปด้วย
ใช่เลย
เออ
ใช่ไหม
ดีนะโปรโมทแบบนี้ดีเข้าถึงประชาชนได้ดีแล้วก็ชัดเจนมากๆนะคุณผู้ชมย้ำนะในคลิปเขายังย้ำนะว่ากรมที่ดินไม่โทรหาใครเพราะฉะนั้นเพื่อความมั่นใจทีมงานของเราต่อสายไปที่ท่านนี้ค่ะท่านชยาวุฒิจันทรอธิบดีกรมที่ดินอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะท่านอธิบดีคะ
เออ ครับ สวัสดีครับตอนนี้บดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีคุณธิดารัตน์คุณประภาสคุณจิรเดชครับผมชยาวุฒิจันทร์อธิบดีกรมที่ดินครับ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านอธิบดีค่ะแหมตอนนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ไปทุกกระทรวงไปทุกกรมจริงๆค่ะรวมถึงกรมที่ดินก็โดนเองด้วยตอนนี้มีผู้เสียหายเข้ามาแจ้งเยอะไหมคะท่านคะ
ก็ต้องเรียนว่าตอนนี้เนี่ยช่วงประมาณเดือน มีนาเมษา2 เดือนเนี่ยเราได้รับสายนะครับก็ประมาณสัก 700-800 รายเนี่ย
โอ้โห
ที่มาแจ้งว่าได้รับการติดต่อแต่โชคดีครับคุณธิดารัตน์ฮะส่วน
โอ
ค่ะ
ใหญ่แล้วไหวทัน
้ ครับ
นะส่วนใหญ่ก็ได้รับ ข่าวสารที่เราแจ้งเตือนภัยไปนี้แหละโดยได้ความร่วมมือจากพี่น้องสื่อทั้งหลายแหละที่กรุณาเผยแพร่ข้อสังเกตที่เราได้แจ้งเตือนไว้เนี่ยแต่ว่าแก๊งขบวนการพวกนี้แนบเนียนมากนะ
อืม
ค่ะ
ครับแล้วก็ รู้ข้อมูลส่วนบุคคลของพี่น้องประชาชนเนี่ย
อืม
เยอะทำให้พี่น้องเนี่ยกังวลว่าเอ๊ะเจ้าหน้าที่จริงหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเป็นมิจฉาชีพทำไมถึงรู้ข้อมูลว่าตัวเองมีห้องชุดอยู่ที่นั่นที่นี่เลขที่เท่าไหร่รู้เบอร์โทรศัพท์ด้วย
ไปหมดเลย
เป๊ะเลยครับ
นะซึ่งกรมที่ดินเนี่ยได้ กรมที่ดินเนี่ยได้รับเบาะแส ว่ามีการแอบอ้างออกจดหมายปลอมลายเซ็นผมเลยนะ
โอ้โ
อ๋
มาตั้งแต่
ห
อ
เดือนประมาณปลายเดือนมกราเนี่ยผมได้รับแจ้งรับรายงานแล้ว
ครับ โอ
ว่ามีคนไปสอบถามที่สำนักงานที่ดินจังหวัดสาขาในภาคอีสานนะว่ามีคนโทรศัพท์มาแล้วก็พูดคุยอ้างว่าเป็นเจ้าที่กรมที่ดินนะฮะแล้วก็ขอ
้ ครับ
ให้ ระบุ เกี่ยวกับข้อมูลอาคารชุดเนี่ยที่พบก็คือจะแอบอ้างโดยเขาไปล่วงรู้ข้อมูลส่วนบุคคลมาได้ฮะ
อืม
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 ว่า เหยื่อเนี่ยหรือว่าประชาชนที่เขาติดต่อไปเนี่ยมีห้องชุดอยู่ที่อาคารใดเลขที่เท่าไหร่รู้ชัดเจนเลยนะรู้ชื่อรู้ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ด้วยตอนนี้ผมได้ตั้งกรรมการสอบสวนอยู่ได้เชิญผู้แทนจากสำนักงานคณะกรรมการความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติมาร่วมเป็นกรรมการสอบสวนด้วยว่าข้อมูลมันรั่วไปจากกรมที่ดินจากเว็บไซต์ของเราหรือว่ามันไปรั่วจากที่ไหน
ตรงทุกอย่าง ฮะ ครับ
ครับ
นะเพราะว่า
อ๋อ
เรื่องมิจฉาชีพเนี่ยรู้รายละเอียดเยอะมากจนทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยไม่มั่นใจว่าเอ๊ะหรือมันจะเป็นเจ้าที่ที่ดินจริงหรือเปล่านะลักษณะพฤติการที่อยากแจ้งเตือนก็คือว่า
ฮะ นี่ฮะท่าน ครับ
เขาจะโทรศัพท์ไป
โทรมาหาก่อนเนี่ยฮะ
ค่ะ
แล้วก็ โทรไปหานะบอกชื่อบอกตัวตนบอกที่อยู่ได้เลยแล้วก็จะบอกว่าเนี่ยท่านเป็นเจ้าของห้องชุดจริงไหมห้องชุดชื่อนั้นชื่อนี้ห้องชุดเลขที่เท่านั้นเท่านี้ซึ่งก็จริงหมดนะเขาไปแอบรู้ข้อมูลไม่ได้ยังไงผมกำลัง
อืม ตรงหมดเลย
อืม
สอบสวนอยู่
อืม
อันนี้
เสร็จแล้วก็จะบอกว่า อาคารชุดที่ท่านมีอยู่เนี่ย
ครับ
ท่านได้ให้คนอื่นเช่าไหม นะถ้าท่านให้คนอื่นเช่าเนี่ย
ค่ะ
ปรากฏว่าท่านข้อฐานข้อมูลเนี่ยท่านยังเป็นว่าท่านอยู่เองนะซึ่งการให้เช่าการอยู่เองเนี่ยจะมีผลต่อการประเมินภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าท่านให้ข้อมูลเท็จจะต้องถูกเสียค่าปรับไม่ต่ำกว่า
มีขู่ด้วยอืม
2-3 หมื่นบาทนะ
โอ้โห
ซึ่งพี่น้องประชาชนก็ที่ได้รับสายก็จะตกใจบอกว่าเป็นห้องชุดอยู่เองไม่ได้ให้ใครเช่านะ อะไรลักษณะนี้นะเขาก็จะบอกว่าเอาอย่างนั้นล่ะให้ท่านเจ้าของห้องชุดนั้นนำโฉนดที่ดินสำเนาทะเบียนบ้าน
ครับ อืม
ขึ้นไปติดต่อที่สำนักงานที่ดินไม่ว่าจะเป็นที่อาคารศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะก็ดีหรือที่สำนักงานที่ดินจังหวัดสาขาก็ดี
อืม ครับ
ครับ
นะให้ไปติดต่อด้วยตนเองเลยนะในเวลาราชการแต่ว่าช่วงนี้จะหมดระยะเวลาการไปอัปเดตข้อมูลแล้วนะต้องไปให้ทันวันนี้ส่วนใหญ่จะลักษณะก็คือจะบอกต้องไปวันนี้เลย
โอ้
โอ้
ด้วยตนเอง
เร่งรัด
เร่งรัด
เอกสารหลักฐานไป
อืม
นะพอพี่น้องประชาชนบอกว่าไม่สะดวกเนี่ยก็จะบอกว่าเอาละกรมที่ดินมีบริการปรับปรุงฐานข้อมูลแบบออนไลน์ด้วยท่านไม่ต้องไป
โอ้โห
ยอมเสียเวลาประมาณ5นาที
อุบาย
อื้อฮือ
อืม
นะฮะแล้วก็ขอไลน์ขอ ID ไลน์
โอ้
ค่ะ
นะครับเมื่อเหยื่อหลงเชื่อให้
อืม
ID ไลน์ไปเขาก็จะทักเข้ามา ทางระบบไลน์เลยนะ
อืม
โอ้
ฮะซึ่งผมก็ได้ข้อมูลที่พี่น้องประชาชนมาแจ้งเบาะแสมาเยอะรวมทั้งญาติผมแล้วก็เพื่อนผมก็โดนด้วยหลายคนนะแต่ว่ายังไม่ทันตกเป็นเหยื่อเพราะว่าฟังทราบข้อมูลมาล่วงหน้าแต่ว่าโทรมารายละเอียดวิธีการให้ก็จะบอกว่าจะไลน์ไปบอกว่าขอให้ยืนยันข้อมูลนะเพื่อทำการยกเว้นภาษีบ้างก็มีนะตอนนี้ออกลูก
ครับครับ ครับ อืม
ใช่
เล่นใหม่จะได้รับยกเว้นภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างบ้างนะบางทีก็บอกว่าไปอำว่าไปมีห้องชุดมีคอนโดแล้วไปให้เช่าแล้วก็ไม่แจ้งพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับซึ่งจะต้องเสียค่าปรับเงินเพิ่มจำนวนมากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ ครับ
ก็จะให้ส่งไลน์มาแล้วเขาก็จะบอกว่า เดี๋ยวเขาจะส่งลิงก์ไปให้เพื่อให้
อืม
ให้เหยื่อเนี่ยกรอกข้อมูลนะครับ
อืม
ก็เขาก็จะส่งลิงก์มาให้จากไลน์นะครับถ้าเกิดเหยื่อเนี่ยหลงคลิกลิงก์ไปเนี่ย ในลิงก์ที่เขาทำการมิจฉาชีพส่งมาให้เนี่ยจะฝังสปายแวร์เอาไว้นะครับซึ่งระบบมันเนี่ยจะไปติดตามการ
อืม
ป้อนข้อมูลต่างๆผ่านมือถือของพี่น้องประชาชน
ครับ
อืม
นะครับถ้าเช่นถ้าในมือถือเครื่องนั้นพี่น้องประชาชนได้ มีแอปพลิเคชัน e-banking เอาไว้นะครับเขาก็จะไปสวมรอยรู้รหัสทันทีเลย
โอ
แล้วก็จะเข้าไปสวมตัวเป็นตัวท่าน
้
เจ้าของบัญชีนั้นๆเข้าไปดูดเงินจากระบบ e-banking ของท่านเนี่ยจากที่ท่านฝังไว้ในโทรศัพท์เครื่องนั้นเนี่ยนะ เอาไปหมดนะ ก็มีคนรู้จักมีญาติของเพื่อนผมเนี่ยโดนไปล้านหนึ่ง
โอ
โอ้
นะฮะนี่เพื่อนแจ้งไปฟังนะฮะ
้
ครับ
ครับ
บางท่านก็โทรเป็นเหยื่อแจ้งมาก็โดนไปเยอะกันหลายท่านเหมือนกัน
ครับครับ
นะครับ
ครับท่านอธิบดีฮะ
นี่คือลักษณะพฤติการครับ
พอดีว่าตอนนี้เรามีผู้เสียหายนั่งอยู่ในรายการด้วย เป็นนักข่าวเราเนี่ยคุณประภาสนะฮะ
ครับครับ
ครับ
อ๋อเลยฮะครับคุณภาพนะ
ตามที่ท่านพูดมาครับเป๊ะทุกอย่างนี่ต้องชื่นชมท่านจริงนะเป็นคนทำงานจริงๆเล่าแบบเป็นฉากๆเหมือนกันเป๊ะทุกอย่าง
ครับ
พี่อาร์มแลกข้อมูลให้กับท่านหน่อยค่ะโดนยังไงคะ
ตรง ผมได้รับการ add ไลน์ครับท่านอธิบดีครับจากชื่อไลน์ว่าสำนักงานกรมที่ดินครับเมื่อวันที่
ครับ
24 มีนาคมครับ
อ่าครับ
แจ้งว่าเป็นเจ้าหน้าที่แจ้งชื่อนามสกุลนะครับบอกว่าอยู่กองทะเบียนออนไลน์กรมที่ดิน
ครับ อืม
อืม
นะครับแล้วก็
ครับ
รู้ข้อมูลผมตรงเป๊ะทุกอย่างเลยครับท่านมีหนังสือแนบมาด้วยว่าท่านชยาวุฒิเนี่ยลงนามเมื่อ
ครับครับ
มีลายเซ็นท่าน
วันที่ 1 มกราคม 2566 เป็นหนังสือด่วนที่สุด
ครับ
ให้มีการสำรวจนะครับบอกว่า
ครับ
ตรวจสอบภาษีว่าเข้าข่ายละเว้นไหมนะครับ2ก็คือตรวจสอบว่าทุจริตคอร์รัปชันเกี่ยวกับเรื่องการถือครองอสังหาริมทรัพย์หรือไม่
อ่า อืม
อืม
แล้วก็ตรวจสอบว่ามีการนอมินีในการถือครองทรัพย์สินเหล่านี้หรือเปล่า
อืม ครับ
โอ้โห
ให้ผมไปติดต่อที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะแต่มีการทิ้งท้ายนะครับบอกว่าถ้าเกิดไม่สะดวกไปเดี๋ยวผมทำผ่าน
อ่า ครับ
e-service ให้
โอ
เออ
้
จะลงให้กดลิงก์
ครับ
ตามที่ท่านอธิบดีบอกเลยเมื่อสักครู่นี้
ตรงเป๊ะเลยครับพี่เดียว
โอ้โห
พี่อาร์มนี่ก็ดูเหมือนหลงเชื่อนั่นเนี่ยไปขอบคุณเขาด้วยเนี่ย
ฮะ ถ้าเกิดเจอแบบนี้นี่การรับมือต้องทำยังไงดีครับท่านอธิบดีครับ
คือประการที่หนึ่งนะผมเรียนเลยว่ากดทิ้งเลยแล้วบล็อกไทยกันไว้เลยเ
ครับ
อ๋อ
พราะว่ากรมที่ดินเนี่ยไม่ได้ ชื่อดูเหมือนใกล้เคียงกับการจัดเก็บภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างนะเพราะมีคำว่าที่ดินเหมือนกัน
ครับ อืม
แต่ว่าเราไม่ได้มีหน้าที่เรื่องเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างไว้นะในที่ติดตามเรื่องการประเมินภาษีหรือชำระเบี้ยปรับเงินเพิ่มเลยแต่ว่าหน้าที่ในการเก็บภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างเป็นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คือเทศบาลเมืองพัทยากรุงเทพมหานครแล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบล นะครับจะเป็นเจ้าพนักงานท้องถิ่นที่เป็นผู้จัดเก็บนะครับถ้าท่าน
ครับ
ชำระภาษีไม่ถูกต้องเนี่ยองค์กรท้องถิ่นจะเป็นผู้ไปดำเนินการไม่ใช่กรมที่ดินกรมที่ดินมีหน้าที่ในการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมเกี่ยวกับที่ดินเท่านั้นนะครับซึ่งทุกกลางเดือนเนี่ยกรมที่ดินจะส่งข้อมูลถ้าเกิดคุณประภาสไปซื้อขาย
อืม
ห้องชุดหรือที่ดินเนี่ยทุกกลางเดือนถัดไปเนี่ยเราก็จะอัปเดตข้อมูลนะฮะจะส่งข้อมูลความเปลี่ยนแปลงการเป็นเจ้าของทรัพย์สินที่ดินอสังหาริมทรัพย์เนี่ยไปให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเจ้าของพื้นที่นั้นๆเพื่อไปทำการปรับปรุงฐานข้อมูลเพื่อประกอบการประเมินและจัดเก็บภาษีที่ดินปลูกสร้างนะครับกรมที่ดินจะไม่มีหน้าที่ที่จะเข้าไป
ครับ
ยุ่งเกี่ยวกับพี่น้องประชาชนเข้าไปโทรศัพท์ไปสอบถามหรือไปแจ้งให้ท่านมาปรับปรุงฐานข้อมูลอะไรต้องรอให้ท่านมาจดทะเบียนสิทธินิติกรรมบนสำนักงานที่ดินเท่านั้นเราถึงจะปรับปรุงฐานข้อมูลให้นะครับเวลาท่านซื้อขายแลกเปลี่ยนรับโอนรับให้หรือว่ารับมรดกที่ดินจริงห้องชุดเนี่ยแล้วเราก็ไม่ยุ่งกับท่านเลยท่านมาทำติดต่อธุรกรรมนิติกรรมเสร็จเราก็จะอัปเดตข้อมูลผ่านระบบออนไลน์ไปยังอปทต่างๆที่ผมได้กราบเรียนไปแล้วเพราะฉะนั้น
ครับ
อืม
ไม่ต้องหลงเชื่อในเรื่องนี้นะครับกรมที่ดินจะไม่เขาก็จะมีการแอบอ้างแล้วก็ตัดต่อโปรไฟล์ในไลน์ก็ดีนะแล้วตอนนี้ก็พัฒนาการมีการแอบอ้างตัดต่อหน้า
อืม
เพจนะฮะหรือหน้าเว็บไซต์ของกรมที่ดิน นะครับหลอกไปให้เหยื่อคลิกเข้าไปในเว็บไซต์กรมที่ดินปลอมนะฮะซึ่งเว็บไซต์กรมที่ดินจริงจะเป็น www.dol.go.th กลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยจะไปจด
ครับ
domain name ปลอมเป็น www.dol. อะไรก็ตามเนี่ยนะที่เป็น
ครับ
อืม
ที่เขาไปจดขึ้นมาแล้วก็จะลงท้ายด้วย .cc ไม่ใช่ .th
โอ
อ๋
th นี่ก็คือ
้
อ
.thailand เป็นนามสกุล
ครับ
ของการจดทะเบียนในประเทศไทย .cc เนี่ยเป็นการจดทะเบียนที่หมู่เกาะโคโคสซึ่งเป็นรัฐในเครือรัฐออสเตรเลียเป็นหมู่เกาะอยู่ทางตอนใต้ของสุมาตราของอินโดนีเซียเนี่ยแหละแต่เป็นดินแดนในปกครองของออสเตรเลียนะครับพวกมิจฉาชีพจะไปจดทะเบียนจากบริเวณที่ต่างประเทศแล้วก็แต่ว่าตัดต่อหน้าตาเหมือนเว็บไซต์กรมที่ดินนะบางทีก็ตัดต่อเพจของกรมที่ดินมาเหมือนกัน
อืม ครับ
แล้วก็ไปหลอกให้ลิงก์คลิกเข้าไปเขาก็จะฝังสปายแวร์เข้าไปในเครื่องโทรศัพท์ของท่านแล้วก็ไปติดตามใช้ข้อมูลลับ นะครับที่ท่าน password ต่างๆที่ท่านป้อนไปเนี่ยเขาไอ้ระบบมันก็จะก๊อปปี้ข้อมูลเอาไว้แล้วก็เข้าไปทำธุรกรรมออนไลน์ในมือถือท่านนะถ้าท่านทำธุรกรรมทางการเงินผ่านระบบมือถือกับเครื่องนั้นของท่านก็จะถูกเขาสวมรอยเป็นตัวท่านแล้วก็ดูดเงินไปทั้งหมดครับ
อืม
โอ้โหนี่ท่านรู้จริงนะ นี่ผมเชียร์ท่านไปเป็นปลัดเลยนะอย่างเงี้ย คือรู้จริงเลยแบบเล่ามาเนี่ยเตือนภัยได้คือคลิปนี้นะโหสำคัญมากเผื่อว่าเราจะตัดคลิปย้อนหลังนะฮะสิ่งที่ท่านชยาวุฒิเนี่ยได้มีการเตือนภัยลำดับขั้นตอนทุกอย่างตรงตามที่
<laughs> เออ ตรงเป๊ะเลยครับ
น้องอาร์มเกือบจะตกเป็นผู้เสียหาย
ครับ
อืม
เพราะว่ามีการตัดเอาลายเซ็นของท่านอธิบดีเนี่ยมาใส่จริง
ใช่
หนังสือตาคงตาคุดอะไรเงี้ยแอบอ้างหมดเลยทำมาเหมือนมากถ้าเกิดว่าไม่ได้ฟังท่านชยาวุฒิมาก่อนเนี่ยอาจจะพลาดพลั้งได้แต่บังเอิญน้องอาร์มอยู่รายการของเรา
อืม ครับ
ก็เลยรอดไปด้วยใช่ไหมฮะ
วันนั้นทำข่าวด้วยครับเลยไม่สะดวก้คุยก็เลยไม่ได้สื่อสารอะไรด้วยครับพี่เดียว
โอ โอ้โห
ดีนะถ้าคุยอะ ตกเป็นผู้เสียหายไหม
ฮะ
ไม่หรอกครับคือส่วนใหญ่ไม่กดลิงก์ทั่วไปอยู่แล้ว
ครับ
อืม
นะครับเพียงแต่ว่าก็อยากจะเห็นลิงก์หรือว่าเขาจะส่งลิงก์ประมาณไหนมาก็อาจจะเป็นลิงก์เว็บไซต์เหมือนที่ท่านอธิบดีบอกก็ได้
อืม ครับ
ค่ะ
ครับ
ท่านครับเราเดี๋ยวคลิปที่จะลงใน TikTok นี้มีชุดต่อไปอีกไหม
ก็จะทำผลิตไปเรื่อยๆครับผมต้องเรียน
ดีครับดีครับ
ท่านผู้ดำเนินรายการและท่านผู้ชมนะคือขบวนการพวกนี้เขาก็มอนิเตอร์เราเหมือนกันนะเขาอาจจะดูรายการนี้อยู่
โอ้โห จริง
เขา
ค่ะ
ฮะ
ก็ปรับกลยุทธ์
อืม
กลเม็ดเบ็ดพรายเข้าในการหลอกประชาชนไปเรื่อยนะไอ้จดหมายปลอมฉบับแรกเนี่ยเขาปลอมลายเซ็นผม
ครับ
ครับ
ซึ่งเซ็นไม่เหมือนเลย
อ๋
อ๋
ผมก็เคยมา
อ
อ
ชี้แจง ตรงนี้โอเคปลอมแบบนี้ปรากฏเขาก็ตอนหลังก็เลยเขาไปเลยสแกนลายมือผมไปเลย นะช่วงแรกๆก็ใช้ตำแหน่งผมผิดบอกอธิการบดีกรมที่ดินผมบอกให้ตำแหน่งอธิบดีไม่ใช่อธิการบดี
อ๋อ อธิการบดีด้วย
นะ
แบบมหาวิทยาลัย ฉบับใหม่เขาก็เป็นอธิบดีแล้ว ต่อมา
อ๋อ
อืม
ผมก็บอกว่ากรมที่ดินไม่มีหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องเก็บภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างเป็นหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกระบวนการนี้ก็ไปเปลี่ยนใหม่คราวนี้เปลี่ยนจากอธิบดีกรมที่ดินแจ้งจดหมายไปแบบที่
อืม
คุณประภาสได้รับเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นนายกเทศมนตรีแห่งหนึ่งในอีสาน
อ๋
<laughs> ครับ
หลอก
โอ้
อ
ประชาชนคือเขาก็ดูเขาปรับกลยุทธ์ไปเรื่อยนะฮะแล้วก็ล่าสุดนะคุณธิดารัตน์ครับ
ค่ะ
ครับ
โอ้กลุ่มนี้ร้ายกาจมาก
ค่ะ
สมัยก่อนนี่คือฝังสปายแวร์แล้วรอท่านไปทำธุรกรรมออนไลน์เขาก็จะเอา password เวลาท่านจะตัดเงินจากบัตรเครดิตหรือว่าตัดเงินจากบัญชี e-banking ของท่านเนี่ยนะ
อืม
ค่ะ
อาจจะเดือนนั้นท่านอาจจะไม่ได้ทำธุรกรรมการเงินเขาก็ รอเกอร์นะตอนหลังนี่มีการหลอกบอกว่าถ้าจะอัปเดตข้อมูลออนไลน์เนี่ย ให้ท่านก็ไปเสียค่าธรรมเนียม40 บาทบางที่ก็ 20 บาท
อ๋อ
อืม
นะแล้วก็ส่ง หมายเลขบัญชีของสหกรณ์ออมทรัพย์กระทรวงมหาดไทยไปให้
โอ
ครับ
เห้ยื่อก็โอนเงินค่าธรรมเนียมก่อนที่จะทำอัปเดตข้อมูลออนไลน์40 บาทไป
เสร็จ
แสดงว่าเขา
นะ
เลย
อยากได้ password
ก็
อืม
เสียจริงฮะแล้วก็เป็นบัญชีของสหกรณ์ออมทรัพย์กระทรวงมหาดไทยจริงๆนะครับ
อืม
อ๋อ
แล้วก็มีคนหลงเชื่อโอนไปจริงๆผมเช็คเมื่อปลายเดือนที่แล้วเนี่ย80
โอ้
กว่ารายฮะ
อือหือ
โอ
ซึ่งผม้ ไปประชุมร่วมกับท่านที่ปรึกษาพิเศษของตำรวจแห่งชาติคือพลตำรวจเอกสมพงษ์ชิงดวงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะซึ่งเราได้ประสานข้อมูลกันอยู่ตลอดเนี่ย ทางผู้เชี่ยวชาญกรมตำรวจก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็บอกว่า เขาหลอกให้ท่านโอนเงินไปจริงๆจำนวนเล็กน้อยแล้วโอนไปเข้าบัญชีของสหกรณ์จริงเพื่ออะไรผมก็สงสัยเพื่อจะรู้ password ในการตัดบัตรหรือว่าในการ ตัดไอ้ธุรกรรมออนไลน์ของเงิน
ใช่ผมก็คิดว่าอย่างนั้น
แล้วเขาจะได้ไม่ต้องรอให้ท่านเขาก็สวมรอยเป็นท่านป้อน password ตัดเงินไปเลย
โอ
อันนี้มั้นพัฒนาการไปเยอะตลอดนะท่านต้องรู้เท่าทันแล้วก็ไหวทันไม่หลงเป็นเหยื่อง่ายๆนะครับถามว่ากรมที่ดินตอนนี้ป้องกันแก้ไขอย่างไรกับความเสียหายตรงนี้ตอนนี้หนึ่งเนี่ยนะผมได้ตั้งกรรมการสอบสวนเชิญ
โอ้โฮ
ครับ
ผู้แทนจากหน่วยภายนอกคือสกมช.ซึ่งเป็นหน่วยดูแลเรื่องความปลอดภัยไซเบอร์นี่มาสอบสวนด้วยกับท่านรองอธิบดีของเรา
โอ้โหสุดยอด
ครับ
ครับ
เพื่อไม่ให้มีการถ้าเกิดเป็นความบกพร่องกรมที่ดินเองเราเอาคนกลางมาช่วยสอบสวนด้วย นะครับประการที่สองเนี่ยเราได้แจ้งเตือนไปยัง
อืม
เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดและสาขาทั่วประเทศ 411 แห่งให้ประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนแล้วก็กำชับเจ้าหน้าที่ไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลเด็ดขาดซึ่งจริงๆโดยปกติเราก็ไม่เปิดเผยอยู่แล้วนะ
ครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็ได้กำชับไปยังท่านอธิบดีกรมท้องถิ่นท่านผู้ว่าการจังหวัดทั่วประเทศ ให้แจ้งประสาน ผู้บริหารท้องถิ่นที่ต้องทำหน้าที่ประเมินและเก็บภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างเนี่ยกำชับเจ้าพนักงานผู้รับผิดชอบฝ่ายจัดหารายได้เนี่ยนะของท้องถิ่นเนี่ย ระมัดระวังไม่ให้ข้อมูลรั่วไหลเพราะว่าข้อมูลเนี่ยเราส่งออนไลน์ไปให้ทุกอบททั่วประเทศ 8,000 แห่งเนี่ยทุกเดือนนะครับก็ระมัดระวังตรงนั้นรวมทั้งได้ขอความร่วมมือไปยังนะท่านนายกสมาคมอาคารชุดเนี่ยนะฮะให้แจ้งไปยังนิติบุคคลอาคารชุดต่างๆผู้จัดการนิติบุคคล
ครับ
อืม
อาคารชุดให้ระมัดระวังนะครับการที่จะมาหลอกเอาข้อมูลหรือแฮ็กข้อมูลหรือมาซื้อข้อมูล นะครับตอนนี้ก็ยังไม่รู้แหละว่ามันรั่วไปจากไหนแต่น่าจะต้องรั่วที่จุดใดจุดหนึ่งที่ผมกราบเรียนมา
ครับ ครับ
แล้วก็เราได้ร้องทุกข์กล่าวโทษต่อ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะ กองบัญชาการปอทเนี่ยปราบปรามอาชญากรรมเทคโนโลยีเนี่ยนะฮะในการที่จะสืบสวนขยายผลเบอร์โทรศัพท์ที่มิจฉาชีพโทรไปหาเหยื่อแต่ละรายเนี่ยผมได้ส่งให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปใช้สอบสวนสืบสวน
โอ้
ครับเพื่อขยายผลจับกุมผู้กระทำความผิดนะ
อืมครับ ตอนนี้ข้อมูลที่หลุดออกมาที่มิจฉาชีพเอามาใช้แอบอ้างนี่คือมันจะเป็นส่วนใหญ่เป็นอาคารชุดใช่ไหมครับท่านชยาวุฒิครับหรือว่าเป็นบ้านเดี่ยวอาคารพาณิชย์ด้วยครับ
ตอนนี้เท่าที่เราตรวจสอบเนี่ยอาคารชุด 100% เลยฮะ
อ
โอ
อืมครับ
ืม้ เออได้อย่างนะ
เออเจาะจงเฉพาะอาคารชุดด้วยอะแล้วข้อมูลถูก
นะ
อืม
ต้องเป๊ะๆเลย
อืม
ถูกต้องเป๊ะด้วย
ประเด็นนี้น่าสนใจ
อืม
ตอนนี้ผมก็ได้สั่งระงับไม่ให้เจ้าพนักงานที่ดินสาขาเนี่ยในการอัปเดตข้อมูล
มากนะ เออ
การความเปลี่ยนแปลงนิติกรรมที่ดินสิ่งปลูกสร้างอาคารชุดในแต่ละเดือนที่ผมได้เรียนไปแล้วว่าเราจะส่งข้อมูลออนไลน์ไปให้ยังอบท 8,000 แห่งเนี่ยนะ
ครับ
จากเดิมเนี่ยก็ให้ข้อมูลทุกอย่างในตอนนี้เราก็ตัดข้อมูลบางส่วนไปละที่จะเป็นช่องทางให้มิจฉาชีพใช้ติดต่อกับท่านเนี่ยนะครับก็พยายามป้องกันทุกวิถีทางนะครับรวมทั้งข้อมูลในเว็บไซต์หรือในแอปพลิเคชัน
อืม
Smart Land อะไรของต่างๆกรมที่ดินซึ่งเคยเปิดเผยข้อมูลบางลักษณะที่เป็นความร่วมมือของกรมที่ดินกับสำนักงานกพรในการที่จะเปิดเผยข้อมูลให้มากที่สุดให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อความสะดวกในการทำธุรกรรมการติดต่อค้าขายต่างๆเนี่ย
ครับ
บางประเด็นเนี่ยผมกำลังประสานงานกับกพรเพื่อขอปิดข้อมูลบางอย่างไว้
อื ม
นะครับอาจจะไม่สะดวกบ้างนะครับแต่ว่าก็ต้องเรียนว่าเป็นความจำเป็นเนื่องจากมีผู้ไม่หวังดีเนี่ยเอาไปใช้ในการแสวงหาประโยชน์ในทางไม่
อืม
อืมน่าคิดค่ะ
ชอบครับ
โอ้โหนี่คือเนี่ยถึงบอกว่าต้องเชียร์ท่านจริงๆเลย
อืม
ครับ
นะรัฐบาลชุดใหม่นะเนี่ยคนทำงานแบบนี้เขารู้จริงเขาพูดถึงขั้นตอนอะไรทุกอย่างแล้วก็เล็งเห็นความสำคัญนะว่ากับการป้องกันภัยออนไลน์ลึกถึงขนาดว่าเนี่ยเดี๋ยวมีช่องโหว่อะไรตรงนั้นเดี๋ยวจะไปอุดตรงนี้
อืม
อืม
ท่านแบบเร่ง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 อย่างเดียวเลยนะฮะเป็นความหวังนะท่านนะฮะเรียกว่าท่านมาเป็นความหวังในการช่วยปราบปรามกระบวนการเหล่านี้ได้มากเลยนั้นท่านชยาวุฒิฮะสงสัยต้องจัดเวลา
ครับ
รบกวนท่านมานั่งคุยในรายการด้วยเหมือนกันเนาะ
ครับ
อืม
เนาะ
ครับยินดีฮะขอบพระคุณทั้งสามท่านนะที่ให้
โอ้อยากจะปรบมือ
โอ้ย
โอกาสกรมที่ดินได้ชี้แจงครับ
ดังๆจริงๆ
ได้
ครับขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
มากครับท่านชยาวุฒิครับ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะท่านคะ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับครับ
ฮะ
สวัสดีครับ